สวัสดี โลกนี้ขัดข้องโลกนี้วุ่นวาย ทำไมถึงมีคำนี้เกิดขึ้น ตอนที่พระพุทธเจ้า เดินจงกรม วันนั้นพระพุทธเจ้าอยู่ที่เมืองพาราณสี ป่าอิสิปตนมฤคทายวัน แล้วก็เดินจงกรมตอนเช้า เดินจงกรม แล้วก็มีเศรษฐีคนหนึ่ง ชื่อว่ายศ ยศนั่นน่ะ มีรวยแท้ๆ เพราะว่าเงินนับไม่ถ้วน สร้างปราสาท สามหลังหลังนี้ฤดูหนาวหลังนี้ฤดูร้อนหลังนี้ฤดูฝน แล้วก็แต่ละหลังนั่นน่ะมีนางบำเรอ ถึง 2,000 คน ก็หมายความว่าถึง 6,000 ยศกุลบุตรวันนั้นตื่นขึ้นมา ตอนเช้าตอนดึก นอนแล้วก็ตื่นผิดเวลา เห็นคนที่ บำเรออยู่ที่นั่นนอน ดูไม่ได้อะ เป็นอสุภะหมด ก็เลยไม่อยากอยู่ ออกจากปราสาท เดิน บ่นไปคนเดียวอ่ะ โลกนี้ขัดข้องโลกนี้วุ่นวายโลกนี้ขัดข้องโลกนี้วุ่นวาย เดินไปคนเดียว ทีนี้เดินไปจนกระทั่งถึงพระพุทธเจ้าเดินจงกรมอยู่ พระพุทธเจ้าได้ยินเข้าพระพุทธเจ้าก็ตอบบอกว่าที่นี่ไม่ขัดข้องไม่ที่นี่ไม่วุ่นวายมาเถอะ ยศจากคุณบุตรก็เลยแวะไป พระพุทธเจ้าก็เลยแสดงธรรม ยศจากกุลบุตรก็เลยได้สำเร็จ คือได้สำเร็จเป็นพระโสดาบัน พอสำเร็จแล้วไม่กลับแล้วไอ้ปราสาทนั่นน่ะเลิกกัน ผมว่า ร่ำรวยไม่มีความหมาย ธรรมะมีความหมายมากกว่า ทีนี้ตื่นเช้ามา พ่อแม่ของพระยศ คุณ เขาชื่อว่ายศศักดิ์กุลบุตร ก็ ติดตามหาลูกชายลูกชายหาย ก็เลยมาเจอที่พระพุทธเจ้า ก็มาเจอลูกชายด้วย แต่ว่าลูกชายนั่นบวชซะแล้ว พระพุทธเจ้าบวชให้แล้ว ทีนี้พอพระพุทธเจ้าเห็นพ่อแม่ของยศมาถึงพระพุทธเจ้าก็เทศ ให้ สอง ตายายฟัง สองตายายก็ได้สำเร็จเป็นพระโสดาบันอีก ก็เลยยินดี ว่าลูก ได้ออกจากบ้านเรือนแล้วมาบวชเป็นพระ เมื่อ พระพุทธเจ้าแสดงธรรมแก่พ่อแม่ได้สำเร็จโสดาบัน พระยศ กุลบุตรก็เลยได้สำเร็จพระอรหันต์ แล้วพระยศกุลบุตรเนี่ย จะมีเพื่อน อยู่54คน เพื่อน54คนนี่ก็เป็นด็อกเตอร์ทั้งนั้น เรียกว่าเรียนจบด็อกเตอร์ แล้วก็ เป็นมหาเศรษฐี เรียกว่า ระดับเดียวกันน่ะ ใน54คนเนี่ย ได้ยินว่า ยศกุลบุตร บวชแล้ว54คนก็เลยไปเยี่ยม หมายความว่าบวชแล้วก็อยากจะไปเยี่ยมพระใหม่อย่างที่เราว่าเห็นกันเนี่ย ไปเยี่ยมพระใหม่ พระใหม่ พอไปเยี่ยม พระพุทธเจ้าก็เทศ ให้สหายของท่านยศ กุลบุตร สหายของท่านยศกุลบุตรก็ได้สำเร็จหมดเลย54แต่สำเร็จเป็นพระอรหันต์ แล้วก็รวมที่ป่าอิสิปตนมฤคทายวัน มีพระอรหันต์60องค์ ปัญจวัคคีย์5องค์ยศกุลบุตรกับสหายอีก55เป็น60ใน60ทั้งหมดเนี่ยสำเร็จ ด็อกเตอร์ทั้งนั้น ปัญจวัคคีย์ทั้ง5ก็เป็นพราหมณ์ เขาถือว่าเกิดในตระกูลสูงมากพราหมณ์ในสมัยนั้น แล้วก็ทุกคนก็จบ ด็อกเตอร์แล้วก็เป็นมหาเศรษฐี แต่ว่าได้ครองผ้ากาสาวพัส คือครองผ้าเหลือง พระพุทธเจ้า เห็นว่า ท่านทั้ง60องค์เนี่ย มีศักยภาพสูง เพราะทุกองค์เป็นพระอรหันต์ทุกองค์มีฐานะเป็นเศรษฐี เป็นพราหมณ์ จึง ให้ทั้ง60องค์เนี่ยออกไปประกาศพระพุทธศาสนา ออกไปประกาศพระพุทธศาสนาก็ให้ไปทิศละองค์ ไม่ต้องซ้ำกันเพื่อที่จะได้ ประกาศพุทธศาสนาอย่างรวดเร็ว ท่านทั้ง60องค์ท่านก็ออกประกาศพระพุทธศาสนาใน ชมพูทวีป ซึ่งใช้เวลาไม่นาน แต่ก็เป็นพุทธบริษัทที่มานับเป็นโกฏ เพราะอะไรเพราะว่า ท่านมีความรู้ด้วย มีความรู้สูงด้วยท่านเป็นพระอรหันต์ด้วย แล้วก็ เป็นเศรษฐีด้วย ไปไหนก็ ยังไม่ต้องเทศ เขาก็จะเชื่อแล้ว บอกว่าคนขั้นนี้มาบวช คนขั้นนี้มา เป็นสาวกของ พระพุทธองค์อย่างนี้ ความเชื่อถือเนี่ยมันเกิดขึ้นแล้ว ยังไม่ต้องเทศ พระเทศก็ได้พุทธได้บริษัทขึ้นเยอะ ส่วนพระพุทธเจ้านั้น พระองค์ก็เดินทางไปจะไปโปรดชฎิลทั้ง1,300ในระหว่างทาง ก็ได้ไปพบ ราชบุตรหมายความว่าลูกของพระเจ้าแผ่นดิน จำนวน37คน ให้นามว่าภัททวัคคี37คนนั้นน่ะพากันไปเที่ยวอุทยาน ไปเที่ยวอุทยานก็ ต่างคนต่าง มีแฟนน่ะว่างั้นเถอะ แล้วก็ไปเที่ยวกันอย่างสนุก แล้วก็มีอยู่องค์หนึ่งไม่มีแฟน ก็เลยไปหา หญิงอื่นน่ะมา ทีนี้ก็ผู้หญิงคนนั้นก็ หนี หมายความว่า หนีหาตัวไม่เจอ พวกทั้ง37ก็ช่วยกันตามหาผู้หญิงคนนั้น ก็พอดีไปเจอพระพุทธเจ้านั่งอยู่ใต้โคนต้นไม้ แล้วก็เลยมาถาม พระพุทธเจ้าว่าเห็นผู้หญิง คนหนึ่งเดินมาทางนี้ไหม พระพุทธเจ้าก็ถามว่าพวกเธอเนี่ย จะหาตนดีหรือจะหาผู้หญิงดีอันไหนมันจะดีกว่ากัน ภัททวัคคีเขามีวาสนามาเดิมอยู่แล้ว เขาก็บอกว่าหาตนดีกว่าพระพุทธเจ้าก็เลยแสดงธรรม ภัททวัคคีก็ได้สำเร็จหมด37พระพุทธเจ้าก็บวชให้หมด37องค์ละ37คนบวชให้ แล้วก็ส่งไปประกาศพระพุทธศาสนาต่อ ส่วนพระองค์นั้น ก็เสด็จไปโปรด ชฎิลทั้งพันคนนะ แล้วก็มีหัวหน้า พัน คนนะมีหัวหน้าอยู่3คน หัวหน้าก็ เป็นก็เรียกว่าอุรุเววากัสสปะนาทีกัสสปะขยากัสสปะ มีชื่อ อยู่3คนก็เป็นหัวหน้าแล้วก็เป็นพี่น้องกันด้วย แล้วก็ออกมาบวชคนก็นับถือเยอะ เพราะว่าเขา บูชาไฟ ใครอยากได้อะไรก็ เอา กระดาษมาก็มาเขียนเขียนแล้วก็จุดบูชาไฟ จะเป็นบูชาไฟคนก็นับถือ พระพุทธเจ้าไป ก็ต้องไปขอพักอาศัย พอพักอาศัยแล้ว พวกนั้น ก็เห็นพระพุทธเจ้าก็สง่าราศีโอ้ ท่านก็สง่าราศีดีแต่ก็ไม่เป็นอรหันต์เหมือนเรา ชฎิลทั้ง1,300เนี่ยเขาเข้าใจตัวเขาว่าเขาเป็นพระอรหันต์ วันนั้นฝนมันตก น้ำท่วม แต่ตอนนั้นเป็นเรียกว่าแม่น้ำอเจรวดี น้ำมันท่วม ทีนี้พวก ชฎิลเนี่ย น้ำมันเคยท่วม อยู่ตลอดที่นั่นน้ำมันเคยท่วมเขาจะมีเรือ แล้วเขาก็ขนของลงเรือแล้วเขาก็ลอยเรือ นะ ทีนี้เขาก็นึกว่าพระพุทธเจ้าตายแล้ว เพราะว่าน้ำมันท่วม น้ำมันท่วมมากพระพุทธเจ้าไม่มีเรือ พระพุทธเจ้าก็ แหวกน้ำเนี่ยที่มันท่วมเนี่ย แหวกออกสองข้างแล้วพระพุทธเจ้าก็เดินจงกรม เดินจงกรมอยู่น้ำก็อยู่สองข้างไม่ถูกตัวพระองค์ มันก็น่าอัศจรรย์นะ แต่ว่าพวกชฎิลทั้ง1,300เนี่ยไม่อัศจรรย์ เพราะว่าพระพุทธเจ้าก็ไม่ได้สำเร็จอรหันต์เหมือนเรา แต่พระพุทธเจ้ารู้ใจ ว่าพวก ชฎิลทั้ง1,300ไม่ได้สำเร็จอะไร พระพุทธเจ้าก็เลยตรัสแก่ชฎิลทั้ง1,300ว่า พวกท่านยังไม่ได้สำเร็จอะไรสักหน่อยเดียวทำไมจะไปเข้าใจตัวว่าได้สำเร็จ ท่านทั้ง1,300องค์ก็เลยสลดใจ น้ำก็เลยแห้ง แล้วก็มานั่งฟังพระพุทธเจ้า พระพุทธเจ้าก็เทศอาทิตตปริยายสูตร บอก เมื่อพระพุทธเจ้าเทศจบ ชฎิลทั้ง1,300ก็ได้สำเร็จเป็นพระอรหันต์แล้วก็เป็นบริวาร ทีนี้พระองค์ก็พา ชฎิลทั้ง1,300ทั้ง1,300องค์เนี่ย ไป นครราชคฤห์ จะไปโปรดพระเจ้าพิมพิสาร พระเจ้าพิมพิสารนั่นคือเป็นพระเจ้าแผ่นดิน อยู่ที่เมืองราชคฤห์ เมื่อพระพุทธเจ้า ไปกับ ชฎิลทั้ง1,300ก็ พระเจ้าพิมพิสารก็อนุญาต ให้พัก อยู่ที่ลัทธิวัน ลัทธิวันนั่นน่ะแปลว่าต้นตาลลัทธิแปลว่าต้นตาล นะ แปลต้นตาลนะแต่ว่ามันตาลไม่ใช่ตาล แก่ตาลหนุ่มก็เรียกว่า ลัทธิวันแปลว่าตาลหนุ่ม พระพุทธเจ้าพระบริวารทั้งพันก็พักอยู่ที่นั่น แล้วพระเจ้าพิมพิสาร ก็ได้พา บริวาร นับด้วย12นหุต ในบาลีเขาเขียนไว้ว่า12นหุต12นหุตก็คือนหุต 11,000 รวมกันแล้วก็เป็นคน120,000 คน 120,000 คนเนี่ยมีพระเจ้าพิมพิสารเป็นหัวหน้า แล้วก็เข้าไปเฝ้าพระพุทธเจ้า คนทั้งหลายเขาก็คิดกัน ว่า พระพุทธเจ้า เป็นใหญ่หรือว่าชฎิลเป็นใหญ่เพราะเขานับถือชฎิลอยู่ ในใจของ มหาชนนั่นเขาคิดว่า ใครเป็นใหญ่ระหว่างพระพุทธเจ้ากับชฎิล เมื่อพระพุทธเจ้ารู้จักวาระจิตว่า มหาชนได้คิดอย่างนั้น พระพุทธเจ้าก็แลดูแล้วก็มองดูชฎิลทั้ง1,300ว่าจะทำยังไง ในเมื่อเขามีความสงสัยประชาชนมีความสงสัย ชฎิลทั้ง1,300มีหัวหน้าพุทธ รุเวลากัสสปะ นทีกัสสปะขยากัสสปะ ก็ ทุกคนก็ลงก้มกราบพระพุทธเจ้า ทุกคนกราบ แต่ก่อนจะกราบเนี่ยเหาะ ขึ้นไปหนึ่งชั่วลำตาลแล้วก็มากราบทีหนึ่ง เหาะขึ้นไปสองชั่วลำตาลแล้วก็มากราบทีหนึ่ง เหาะขึ้นไปสามชั่วลำตาลแล้วก็มากราบทีหนึ่งกราบพระพุทธเจ้า ประชาชนก็เลยหมดความสงสัย ว่า รุเวกัสสปะเป็นสาวกของพระพุทธเจ้า แล้วพระพุทธเจ้าก็แสดงธรรมให้แก่ท่าน พระเจ้าพิมพิสารเจ้าแผ่นดินเมืองราชคือเมืองมคธ เมืองหลวงชื่อว่าราชคฤห์ เมื่อพระพุทธเจ้าเทศจบแล้ว 11 หมื่น ได้สำเร็จเป็นพระโสดาบัน อีก10,000ได้ถึงพระไตรสรณาคมเป็นอันว่าพระเจ้าก็ได้สาวกเพิ่มขึ้นอีกเป็นแสน เพราะฉะนั้น คำว่าโลกนี้ขัดข้องโลกนี้วุ่นวาย ก็เพราะว่าจิตของคนเราเนี่ยมันเป็น เรื่องสำคัญ เราจะบังคับจิตของเราได้แค่ไหน โลกก็คือตัวมนุษย์ มนุษย์ของเราเนี่ยเป็นตัวโลก ถ้าหากว่า ไม่มีมนุษย์โลกนี้มันก็คือแผ่นดินธรรมดา ไม่มีใครไปสมมุติขึ้นมามันคือแผ่นดินธรรมดา แต่พอ มีมนุษย์คือมีตัวของคนเราเนี่ยเกิดขึ้นมาในโลกแล้วเนี่ย มันก็มนุษย์เนี่ยได้สมมุติ แผ่นดินแห่งนี้ว่าเป็นโลก มันจึงเรียกกันว่าโลก ทีนี้คำที่ว่าโลกนี้ขัดข้องโลกนี้วุ่นวาย ก็หมายถึงว่าตัวของคนเราเนี่ยมันขัดข้องแล้วก็มันก็วุ่นวาย เพราะอะไรเพราะว่าความไม่สงบ ความไม่สงบในจิต ความไม่สงบในจิตมันเกิดจากอะไรเกิดจากการกระทบอารมณ์ อารมณ์ต่างๆนี่มันมีมากมาย เมื่ออารมณ์ดีเข้ามาเราพอใจเพราะว่าเราได้สมความปรารถนา พออารมณ์ร้ายเข้ามาเราก็เสียใจเพราะว่า มันไม่สมความปรารถนา เพราะฉะนั้นพระพุทธเจ้าจึงตรัสว่าความทุกข์เนี่ยเกิดก็เป็นทุกข์แก่ก็เป็นทุกข์เจ็บก็เป็นทุกข์ตายก็เป็นทุกข์ ความโศกเศร้าเสียใจร้องไห้ร่ำไรรำพันก็เป็นทุกข์ความปรารถนาสิ่งใดไม่ได้สมความปรารถนา สิ่งนั้นก็เป็นทุกข์ ความพลัดพรากจากของรักของชอบใจ สิ่งนั้นก็เป็นทุกข์ พระพุทธเจ้าเทศอย่างนี้ให้แก่ชฎิลทั้ง 1,300 ฟัง ชฎิลทั้ง 1,300 นั้นได้สำเร็จเพราะ พระพุทธเจ้าแสดงธรรมอาทิตตปริยายสูตร ทีนี้เมื่อเป็นเช่นนี้แล้วก็อยู่ที่จิตใจของคนเราจิตใจของคนเราเนี่ย มันประกอบไปด้วยความโลภความโกรธความหลง มันมีกิเลสอยู่ในจิตใจด้วยกันทุกคน แต่กิเลสตัวนี้มันจะต้องแสดงฤทธิ์ออกมาเมื่อไรเมื่อไรมันแสดงฤทธิ์มันก็ทำให้โลกนี้หวั่นไหว คำว่าโลกนี้หวั่นไหวหรือโลกนี้วุ่นวายมันก็อยู่ที่จิตใจของคน เพราะฉะนั้นถ้าหากว่าระงับ จิตใจของ คนได้แล้วเนี่ยโลกนี้ไม่ขัดข้องไม่วุ่นวายเกิดความสงบ ทำไมถึงเกิดความสงบเพราะว่าจิตใจนี่น่ะได้ขจัดอารมณ์ต่างๆมีพลังจิตแต่การที่จะขจัด อารมณ์ต่างๆได้นั้นก็อยู่ที่ สมาธิ สมาธิเราเนี่ย มันเป็นสิ่งที่สำคัญเหลือล้นพ้นประมาณ ถ้าหากว่าจะว่าไปแล้วมันก็เป็นเรื่องใหญ่ แต่ถ้าหากว่า เราไม่ทำเพราะว่า เราไม่มีครูไม่มีอาจารย์ไม่มีสถานที่ ไม่มีคนแนะนำแล้วก็ไม่มีคณะทำสมาธิ แล้วก็ไม่รู้จะทำยังไงอย่างนี้มีเป็นจำนวนมาก แม้ว่าอยากจะทำแต่ว่าไม่รู้จะทำยังไง เพราะฉะนั้น จึงต้องมีคือเรียกว่าครูบาอาจารย์ ครูบาอาจารย์นี่ ก็คือผู้ที่จะแนะนำ ให้คนอื่น แต่ก่อนแต่ที่จะแนะนำคนอื่นเราก็ต้องแนะนำตัวของเราก่อน อย่างที่หลวงพ่อให้เรียนครูสมาธิ เราก็ มาปรับตัวของเราให้เราเนี่ยรู้จักภาคทฤษฎีและภาคปฏิบัติ ภาคทฤษฎีก็คือหนทาง ว่าการทำสมาธิต้องนั่ง ขาขวาทับขาซ้ายมือขวาทับมือซ้ายตั้งกายให้ตรง แล้วก็บริกรรมว่าพุทโธพุทโธ ก่อนแต่ที่จะบริกรรม ก็มีอารมณ์เยอะแยะ พอบริกรรมแล้วก็เหลือพุทโธอันเดียว เมื่อเหลือพุทโธอันเดียวแล้วจิตก็เป็นหนึ่ง เมื่อจิตเป็นหนึ่งแล้วจิตก็เป็นสมาธิ เมื่อจิตเป็นสมาธิแล้ว มันก็มีการผิดพลังจิต เมื่อผิดพลังจิตแล้วพลังจิตนี้ก็จะเข้าไปนอนเนื่องอยู่ในจิต เมื่อเข้าไปนอนเนื่องแล้วก็กลายเป็นตัวเขาเรียกว่าตัวเตือนสติให้เราเนี่ยมีสติอยู่เพราะเรามีสติ แล้วเราจึงสามารถที่จะปรับปรุง อารมณ์นี่ให้มันเป็นประโยชน์ขึ้นมา มันไปคิดในเรื่อง สารพัดสารพันไม่เป็นเรื่องเป็นราว อะไรต่างๆเนี่ยมันไม่มีประโยชน์ แต่พอมานึกพุทโธแล้วประโยชน์มันก็เกิดขึ้น เขาเรียกว่าอันนี้เขาจะเรียกว่าสติแล้วก็ปัญญา สติกับปัญญาเนี่ยมันมีความสำคัญต่อพวกเรา สติแปลว่าความระลึกได้ปัญญาแปลว่าความไตร่ตรอง เมื่อระลึกขึ้นมาได้แล้วก็มาไตร่ตรองนี่เป็นเรื่องสำคัญ ถ้าหากว่าเป็นเช่นนั้นได้แล้ว ทีนี้โลกนี้มันก็ไม่ขัดข้องโลกนี้ก็มันไม่วุ่นวาย มันก็สงบ ความสงบก็เกิดขึ้น เพราะฉะนั้นสิ่งต่างๆที่ เราพากัน ได้รับความทุกข์ความเดือดร้อนเพราะ กิเลสที่ มันมาคอยรังควานเราอยู่ตลอด ไอ้กิเลสเนี่ยมันไม่ใช่ว่ามันจะรังควานวันนี้วันเดียว มันจะรังควานตั้งแต่ก่อนมาแล้ว แล้วก็มันจะรังควานต่อไปจนกระทั่งกว่าเราจะตาย มันจะตามรังควานอยู่ตลอดเพราะฉะนั้น ถ้าเรามีสมาธิเนี่ย ทำไปครั้งหนึ่งสองครั้งหรือทำไปหลายครั้งเนี่ยมันจะไปสะสมตัว คือไปสะสมตัวมันเองการสะสมตัวมันเองเนี่ยมันก็จะเป็นพลังจิต เมื่อเป็นพลังจิตแล้วมันก็แก้ไขสิ่งเหล่านี้มันจะมากี่ตัว มันจะมาทางทิศใดบ้าง เราก็สู้มันได้ ทุกวิถีทาง นั่นคือสร้างความสงบให้แก่ตัวของเรา เมื่อสร้างความสงบให้แก่ตัวของเราได้แล้ว มันก็สงบต่อสังคมมันก็สงบต่อโลกทุกสิ่งทุกอย่างมันก็สงบ มันอยู่ที่ว่าเราจะปรับปรุงอารมณ์ของเราได้อย่างไร เหมือนกันกับเราปรับปรุงอาหารอย่างนี้ เราก็ต้องมีสติปัญญาแล้วก็ทำ กับข้าวให้มันอร่อยขึ้นมาสิ่งนั้นสิ่งนี้เพราะอะไรเพราะสติและปัญญาที่เกิดขึ้น เพราะฉะนั้น ไม่มีทางอื่น พระพุทธเจ้าตรัสว่าเอโกอยังภิกขเวมัคโค ดูก่อนภิกษุทั้งหลาย หนทางมีทางเดียวเท่านั้นเอโกแปลว่าหนึ่ง มัคโคแปลว่าหนทางท่านเรียกว่าเอโกอยังภิกขเวมัคโค ดูก่อนภิกษุทั้งหลายภิกขเวแปลว่าดูก่อนภิกษุทั้งหลาย มัคโคแปลว่าหนทางเอโกแปลว่าทางเดียว เหมือนกันก็เรารับประทานอาหารมันก็มีทางเดียวคือทางปาก แล้วเราก็มีชีวิตเราจะทำจิตของเราให้สงบ ก็มีทางเดียวคือสมาธิสวัสดี